บอยรถบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พวงบอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีนะคะ วันนี้พี่พวงมี HONDA CITY เป็นตัวท็อป 1.5 SV เลย คันนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาไมล์อยู่ที่ 31,000 โลนะคะ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาท คุณจะได้รถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลักแล้วก็ได้ตัวท็อปสุด ออปชั่นจัดเต็มกันไปเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะตกแต่งมาด้วยโครเมียม แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยยังใส่กริ้งอยู่เลยนะคะ ผ่านการใช้งานน้อย แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกและได้สเกิร์ตรอบคันไปเลยกับเจ้าซิตี้คันนี้ ซิตี้คันนี้นะคะเป็นรถบ้านแท้ๆที่บอยรถบ้านซื้อมาเพิ่งรับเข้าได้ไม่ถึง 24 ชั่วโมงด้วยซ้ำแล้วก็ยังได้ล้อแม็กอลอยสี two-tone ยางเนี่ยสภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ ไฟเลี้ยวของเขาก็จะอยู่ด้านข้างตัวรถ คันนี้เนี่ยพี่พวงบอกเลยว่าแทบไม่มีรอยขนแมวเลย คันนี้นะคะจะเป็นการล้างขัดสีทำความสะอาดแค่นั้นแล้วก็มารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของเจ้าซิตี้คันนี้กันค่ะ อย่างด้านท้ายของเจ้าซิตี้คันนี้นะคะ คันนี้ตกแต่งมานะคะ ก็จะมีครีบฉลามด้านบนเพื่อความสวยงาม แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ถอยให้กับคุณลูกค้าถึง 2 จุดด้วย สเกิร์ตหลังติดมาให้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็เวลาที่เราอยู่นอกรถแล้วต้องการที่จะเปิด ตัวท้ายฝากระโปรงท้ายนะคะ เราสามารถกดจากรีโมทได้เลย โดยการกดค้าง 1 ทีนะคะ นี่ก็จะเปิด ขึ้นให้กับคุณลูกค้าเลย ด้านนี้นะคะ ภายในเนี่ยช่องเก็บของเนี่ยกว้างขวางแล้วก็สะอาดสะอ้านมากๆ อย่างตัวท็อป SV ตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัวปรับเบาะก็คือตรงนี้ จะมีเฉพาะรุ่น SV เท่านั้นนะคะ นี่ เดี๋ยวพี่พวงดึงให้นะคะ ก็จะสามารถปรับเบาะลงไปได้เลย เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของ เครื่องมือแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่ อันนี้นะคะได้มานะคะ พร้อมเลยจากศูนย์นะคะ ไม่ใช่ว่าลูกค้าเก่าเขาซื้อมา แล้วเอามาใส่ อันนี้คือได้เดิมๆมาพร้อมกับรถเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งตะเข็บของเขาเนี่ย โอ้โห ตะเข็บเดิมล้วนๆนะคะ รอยอาร์คนี่พวกนี้ซีลเซินเดิมทั้งหมด แล้วก็ไม่มีรอยรั่วน้ำเข้านะคะ ได้ความใหม่แล้วก็ไม่มีสนิมด้วย แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยขาดไม่ได้เลยตัวท็อปนะคะ จะต้องมีกล้องมองหลังนะคะ ก็คืออยู่ด้านนี้ ชมรอบรถไปแล้วนะคะ ความสวยงามด้านนอกเนี่ยพี่พวงบอกเลยว่าให้เนี่ย 99% เลย เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถของ City คันนี้ พี่พวงบอกเลยว่าข้างในเนี่ย ใหม่มากๆ ได้เบาะหนังแล้วก็ออปชั่นจัดเต็มไปเลย เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ไปเลยจ้า
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านขวามือในส่วนของคนขับกันก่อน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มประหยัดพลังงานนะคะ เวลาที่เราขับแล้วก็อยากที่จะประหยัดพลังงานนะคะ สามารถกดปุ่มนี้ได้เลย อัตราเร่งก็จะลดลงนิดหน่อย แล้วก็ในส่วนของกระจกเนี่ยเราสามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้ ถ้าเราจะปรับกระจกด้านขวานะคะ ให้เรากดปุ่มนี้แล้วก็กดขึ้นกดลงได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะพับกระจกนะคะ ก็สามารถกดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้านนี้ถ้าเราอยู่ในตัวรถอยากเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ กดจากตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า หมายเลขเครื่องยนต์จะอยู่ด้านนี้เลยนะคะ มองหาง่ายกันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่พวงมาเริ่มสตาร์ทรถให้ดูค่ะ นี่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเลย นี่ ได้กลิ่นใหม่เลยนะคะพวงมาลัยเนี่ยจะได้พวงมาลัย multifunction นะคะ ดูจากพวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยถลอกนะคะ แล้วก็นี่ได้แบบ Paddle Shift Cruise Control ได้ ตัวเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายนะคะ ได้จากตรงนี้ได้เลยนะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรนะคะ แล้วก็ได้หน้าจอด้วยนี่ นะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ FM AM Bluetooth ได้ใช้งานง่ายมากๆ เป็นระบบสัมผัส แล้วก็แอร์เนี่ยได้แบบออโต้เลยนะคะนี่ ลูกค้าอยากจะปรับ แบบไหนความเย็นนะคะ สามารถปรับได้จากตรงนี้เลย แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้ถึง 2 จุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่องเสียบ HDMI นะคะ แล้วก็ ช่อง power outlet นะคะ ได้อีก1ช่อง โอ้โห การใช้งานเนี่ยบอกเลยว่า เยอะมากๆเลยนะคะ การใช้งานไม่ได้พูดถึงไมล์นะคะ หมายถึงว่าอุปกรณ์ตกแต่งอุปกรณ์เสริมจากตัวท็อปเนี่ยของเขาเนี่ยจัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็ ช่องเก็บของนะคะ ก็ภายในนะไม่มีรอยขีดข่วน เบาะเนี่ยได้เบาะหนังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังได้แอร์แบ็กคู่หน้าอีกด้วย แล้วก็โอ้โหภายในของเขาเรามาดูหลังคาด้านบนนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยเขียนนะ เพราะบางทีแบบลูกค้าเขามีเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีรอยบ้างอย่างคันนี้ไม่มีรอยเลย พี่พวงบอกเลยว่าคันนี้สุดจริงๆ ภายในเนี่ยว่าสุดยอดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะคะของ Honda City คันนี้กันเลยว่า คันนี้จะมีรอยไขไหม เคยทำสีมาหรือเปล่า แล้วก็พี่พวงย้ำเสมอนะ เวลาที่ซื้อรถมือสองเนี่ย อย่าลืมดูเม็ดอาร์คนะคะ ทุกๆตำแหน่งที่ลูกค้าจะซื้อนะ ปริ้นตะเข็บดูนะคะ ถ้ามี จุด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 ครบนะคะ บอกเลยว่าไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีรอยอาร์คตะเข็บเรียบเลยเนี่ย บอกเลยว่ารถน่าจะมีอุบัติเหตุมา เดี๋ยวเรามาชมดีกว่าว่าคันนี้รถเดิมหรือไม่เดิมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เปิดฝากระโปรงมาแล้วบอกว่าต้องร้องโอ้โหกันเลยทีเดียวนะคะ กับเครื่องยนต์ 1.5 4 สูบของ Honda เครื่องยนต์ iVTEC เนี่ยได้ความใหม่มากๆเลยกับเจ้า City คันนี้นะคะ คานหน้าเนี่ยเป็นคานเดิมไม่มีรอยไขนะคะ คานเดิมแท้ๆ 100% รถคันนี้ไม่เคยโดนหน้ามาแน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของแก้มซ้ายแล้วก็แก้มขวาเนี่ยก็ไม่มีการทำสีด้วยเช่นกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้นะคะ ยังได้ระบบเบรก ABS ด้วยนี่ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้กับคุณลูกค้าค่ะ ชมไปแล้วกับ Honda City 1.5 SV ปี 2015 ราคาอยู่ที่ 449,000 บาท หากคุณลูกค้าชื่นชอบแล้วก็หลงไหลในสมรรถภาพ แล้วก็อยากได้รถที่เป็นตัวท็อป คันนี้คุ้มสุดๆเลยนะคะ เริ่มต้นจากฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าที่ไม่ติดเครดิตบูโร แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากออกรถนะคะ ติดเงื่อนไขแบบไหนสามารถทักมาหาพี่พวงได้เบอร์ 0826805691 พี่พวงมีคำแนะนำดีๆให้กับคุณลูกค้า แล้วก็คุณลูกค้ายังได้รถสวยสภาพดีจากบอยรถบ้านไปใช้งานอีกด้วย ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะออกรถกับบอยรถบ้านบอกเลยนะคะ เรายังมีบริการส่งรถให้ทุกจังหวัดเลย แล้วก็การจัดไฟแนนซ์เนี่ยบอกเลยว่าเราจัดฟรีให้เลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวาคมนี้นะคะ สิ้นสุดวันที่ 25 ธันวาคมนี้ ลูกค้าที่ออกรถกับบอยรถบ้าน จะมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง 100,000 บาท และยังมีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงฟรีให้กับคุณลูกค้าถึง 1 ปี แล้วก็ยังมีฟรีค่าจัดค่าโอนให้กับคุณลูกค้าด้วย พลาดไม่ได้นะคะ กับโปรโมชั่นดีๆ ที่บอยรถบ้านจัดให้กับคุณลูกค้า วันนี้พี่พงษ์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ